ครับตอนนี้ก็กำลังจะนั่งรถไปที่ Life Park ครับ เป็น Interactive Zone ของ Greenery Resort เขาใหญ่นะครับ เราก็จะพาไปดูว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้าง หลังจากที่เคยมีคนมาเที่ยวที่นี่แล้วก็อาจจะเห็นแล้วว่ามีโบว์ลิ่งด้วย แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดูอย่างอื่นด้วยว่ามาพักที่นี่นอกจากว่าได้ห้องพักแล้วได้สระว่ายน้ำแล้ว ก็จะมีกิจกรรมให้เล่นด้วยภายในงานภายในบริเวณของโรงแรมครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูว่าจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างยังไงก็ติดตามดูนะครับขอบคุณครับ อยู่ใน Life Park ของ Greenery Resort นะครับเมื่อกี้เราเก็บภาพของโบว์ลิ่งแล้วทีนี้เรามาดูพวกเครื่องเล่นกันบ้าง เรามาดูคนกรีดร้องกันนะครับ ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นมีนาธานมาหรือมีกอล์ฟไม้มาหรืออะไรยังไง นี่ครับคือเครื่องเล่นเอ่อไม่รู้ชื่อเล่นหรอกแต่ว่าท่าทางจะเสียวน่าดูนะครับสำหรับใครที่เป็นโรคกลัวความสูงคงจะเล่นไม่ไหว แล้วข้างล่างนี่ครับเราจะเห็นว่าเป็นทางเอ่อสำหรับเล่น เอ ที วี นะครับแล้วก็ buggy เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆครับอ๋อมี Cowboy Town ด้วยเดี๋ยวเดินไปดู Rock climbing ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นปีนปีนหน้าผา โอ้โห มันยากไปหน่อยไหมเนี่ย ปกติเราจะเห็นแบบตะปุ่มตะป่ำอ๋ออ๋อมีมีอันนู้นอันนู้นอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนั้นอันนั้นเป็นที่ปีนนะครับ แต่อันนี้ก็เหมือนกับจะปีนเหมือนกัน แต่อาจจะเป็น advance ขึ้นมาหน่อยครับ ตามมาดูตามมาดู อ๋อ แล้วก็ตรงนี้เป็นโกคาร์ท อันนี้เป็น เอ ที วี ตรงนี้เป็นโกคาร์ท ระวังครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Cowboy Town นะครับ ภายใน Greenery Resort เขาใหญ่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเมืองที่เขาทำมาเป็นสไตล์แบบว่า western นะครับ ให้มาถ่ายรูปกัน แล้วตรงนั้นเห็นเห็นเนินตรงนั้น เห็นเนินตรงนั้น เป็นเอ่อเป็นสไลเดอร์บกนะครับ เป็นสไลเดอร์บก เห็นไหมเอ่ย สไลเดอร์บก ก็จะไถลงมาแทนหิมะ แล้วก็ทางนี้ครับมีบอลลูนอันบะเลงบะเลงเทง นี่ครับ มีบอลลูนที่จะลอยขึ้นไปทำให้อ่าให้เราขึ้นไปดูชมวิวนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะไปลองขึ้นดู ไม่รู้ว่ามันกี่ตังค์ถ้าเกิดไม่แพงก็เดี๋ยวจะลองขึ้นไปเก็บภาพมาให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ขอเดินดูก่อน ภายใน Life Park ที่เขาใหญ่ Greenery Resort สวัสดีครับ คือไม่น่าเชื่อเลยว่าผมมาถึงเขาใหญ่ แต่ผมจะเจอเพื่อนพี่เผานะครับ นี่ครับพาไปดูครับ เพื่อนพี่เผาสองคนนะครับ เอ่อเรามาสัมภาษณ์พี่เผาเอ่อเพื่อนพี่เผานะครับ รู้สึกไงบ้างครับกับการที่พี่เผาเข้าป่า แม้แต่ม้ายังเมินนะครับที่เผ่ากำลังมาต้องพิจารณานะครับม้าไม่ยอมพูดถึงพี่เลย ยังไงก็ ให้ม้าอยู่ส่วนม้าไปส่วนพี่เผ่าก็เจอกันในสนามหน้านะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่บอลลูนอันมหาอันใหญ่มากนะครับแต่ว่าวันนี้เขาไม่ปล่อยแล้วเพราะว่าไม่มีลมนะครับเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างจะ ปิด ไม่มีลมก็เลยขึ้นไม่ได้ก็ไม่เข้าใจว่าต้องมีลมต้องมีพายุถึงจะขึ้นได้หรือยังไงอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันก็น่าเสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปข้างบนนะครับก็ดีแล้วเพราะจริงๆแล้วมาสเตอร์เป็นคนกลัวความสูงครับก็เป็นเรื่องดีครับแต่ว่าความจริงก็อยากลองดูว่า ขึ้นไปเป็นยังไงเพราะว่าบอลลูนก็ไม่ใช่อะไรที่จะหาขึ้นได้ง่ายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใครมาคราวหน้าถ้าเกิดมีโอกาสได้ขึ้นก็ถ่ายรูปกลับไปให้ดูหน่อยละกันว่าบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงนะครับแต่ว่าคราวนี้เราพลาดแล้ว สวัสดีครับตอนนี้ก็ที่ผมบอกว่าจะมาถ่ายที่อิตาลีก็เนี่ยครับเราถึงแล้ว ปาริโอนะครับแต่เป็นปาริโอเดเขาใหญ่นะครับสรุปก็คือไม่ได้ไปอิตาลีแต่ว่าเป็นเป็นเอ่อ walking street ที่ทำมาให้เป็นสไตล์แบบเอ่อ western Italian นะครับก็จะมีรูปแบบของอาคารแล้วก็สีสันการจัดแต่งอะไรเงี้ยเป็นสไตล์ยุโรปก็ดูกันได้มันจะ เป็นเน้นสีส้มนะครับแล้วก็จะมีพวกไม้เลื้อยแล้วก็พวกหลังคาทรงเรเนซองส์นะครับ ก็จะเป็นกลิ่นอายของ ยุโรปตะวันตะวันตกตะวันตกยุโรปตะวันตก ก็เดี๋ยวค่อยๆดูกันแล้วกันเดี๋ยวดูมีภาพนิ่งแล้วกันตรงนี้คนมันเยอะ ครับ ตอนนี้อยู่ที่ไร่องุ่นเอ่อ กรามงเจนะครับ กรามงเจ ก็เป็นไร่องุ่นนะครับที่เขาทำไวน์ด้วยเมื่อกี้ไปชิมไวน์ปีสองพันเจ็ดมาอร่อยดีปีสองพันหก แพงกว่าแต่ไม่อร่อย ก็ เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรืออะไรสักอย่างที่เขากำลังฮิตกันที่มาเที่ยวไร่เที่ยวสวนเดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นรถที่จะพาทัวร์ในไร่นะครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามชมดูไร่องุ่นอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เข้ามาในไร่องุ่น ไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วเขาปลูกองุ่นแล้วไร่มันมีหน้าตาเป็นยังไงก็มีหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับค่าเข้าชมห้าสิบบาทเท่านั้นเอง น่ามามากโอเคยังไงก็ติดตามชมกันนะครับ
ว่า โดยนิสัยคนไทยนะครับ ชอบดื่มไวน์แดงมากกว่าไวน์ขาว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ คนไทยทานอาหารรสจัด ดังนั้น ก็เลยชอบอะไรที่มันเข้มๆออกขมๆนิดๆนะครับดังนั้นไวน์แดงเลยถูกถูกปากมาก คนไทยมากกว่าไวน์ขาวนะครับ ดังนั้นในไร่เราก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นองุ่นลูกสีดำ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมง ก็กำลังจะลงไปกินข้าวนะครับอาหารเช้า เอ บี เอฟ ที่ทางโรงแรมมีคูปองไว้ให้รวมไว้กับค่าห้องแล้วเราก็จะไปดูกันว่ามีอะไรให้เรารับประทานบ้างในมื้อเช้าของวันใหม่ที่อากาศสดใสมาก อากาศสดใสจริงๆเพราะว่าขนาดเลนส์กล้องยังมัวเลย นะครับท้องฟ้าแดดและมนุษย์มากมายโอ้ my god ช่วยดูทางด้านขวานะครับ คือคนที่ช่างพรั่งพรูจริงๆ งานนี้เป็นสัญญาณเตือนได้หนึ่งอย่างครับ งานนี้เป็นสัญญาณเตือนได้หนึ่งอย่างว่าเราจะกินกันอย่างรวดเร็วแล้วรีบกำจัดตัวเองออกไปจากบริเวณที่มีมนุษย์อยู่เยอะนะครับ เพราะว่ามาสเตอร์เป็นพวกประเภทไม่ค่อยชอบอยู่ในที่ที่คนเยอะๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูว่ามีอาหารอะไรให้กินบ้าง สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งมาสเตอร์จาก iBowl Club และ jojo สามร้อย ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงคำศัพท์โบว์ลิ่งนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ตัว A เหมือนเดิม เพราะว่าตัว A ค่อนข้างเยอะและง่ายด้วย ซึ่งมาสเตอร์ชอบเพราะว่าไม่อยากพูดอะไรยาวๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเฟื่องโอเค เรามาดูคำศัพท์กันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้เรามีคำว่า alley anchor แล้วก็ approach แล้วก็ arrow นะครับ โอเค เราเริ่มที่คำว่า alley ก่อนเลย ง่ายๆ alley เป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งของ bowling center ซึ่ง alley หมายถึง bowling center หรือลาน bowling นั่นเอง ซึ่ง ในประเทศแถบยุโรปจะชอบเรียกว่า alley เหมือนกัน bowling alley อะไรอย่างงี้คำที่สองครับเอ่อ anchor anchor จริงๆแล้วมันมาจากคำว่า archery ยิงธนู ซึ่ง anchor ในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงนักกีฬาคนสุดท้ายของทีม ยกตัวอย่างเช่น การโยนลีก สมมุติว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน โยนลีก ก็จะมีทีม สาม คน คนที่โยนเป็นคนสุดท้ายเราเรียกว่า anchor bowling ซึ่งเราไปสามารถหาฟังได้จากรายการ Six Flag ของ พี บี เอ นะครับ ที่เขาแข่งยกทีมทีมละ ห้า ที่เขาจะบอกว่าคนสุดท้ายเป็น anchor bowler ก็คือหมายถึงคนสุดท้ายของทีมนั่นเอง ซึ่งเป็นเหมือนแบบเป็นคนปิดสกอร์อะไรว่างั้นก็ก็ว่ากันไป ส่วนคำที่ สาม คือคำว่า approach approach หมายถึงอะไร approach ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าการขึ้นเหล็ก อันนั้นมันกอล์ฟสำหรับ bowling approach ของเราหมายถึง ตรงที่เราเดิน ที่เราใช้สำหรับในการเดินจนกระทั่งตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเส้น foul line เราเรียกว่า approach ซึ่ง approach ของเรามีความยาวทั้งหมด สิบห้า ฟุต ที่เราเดินกันอยู่เนี่ย สิบห้า ฟุต บางคนถ้าเดินสุดก็โอเคก็ครบ สิบห้า ฟุต แต่บางคนอาจจะเดินสั้นเดินยาว ซึ่งใน สิบห้า ฟุตนี้มีความเอ่อมีจำนวนแผ่นทั้งหมด สามสิบเก้า แผ่นเหมือนกับในช่วงของเลนเหมือนกัน ส่วนคำที่ สี่ คือคำว่า arrow arrow คืออะไร arrow คือจุดที่อยู่บนเลนที่จะมีทั้งหมด เจ็ด จุดไล่ตั้งแต่ขวาไปซ้ายโดยที่จะเป็นการเว้นระยะ ห้า บอร์ด เลนโบลิ่งมีทั้งหมด สามสิบเก้า แผ่น ห้า แผ่นแรกคือ arrow หนึ่ง ห้า แผ่นถัดมาเป็น arrow สอง ห้า แผ่นถัดมาเป็น arrow สาม ห้า แผ่นถัดมาเป็น arrow สี่ แล้วก็ถัดมาเรื่อยๆก็เป็น ห้า หก เจ็ด ซึ่งสำหรับมือซ้ายก็เหมือนกันก็คือนับกลับมาจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวา โดยที่ทำไมถึงมี สามสิบเก้า บอร์ด เพราะว่ามันบรรจบกันที่ตรง arrow สี่ หรือ center เพราะว่ามันจะบรรจบกันก็จะเป็น สามสิบเก้า บอร์ด อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ง่ายๆ เบาๆสำหรับวันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ติดตามชม iBowl Talk กันต่อไปว่าจะมีอะไรมาให้ ท่านผู้ชมติดตามรวมถึงช่วงคำศัพท์จาก iBowl ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมติดตามชม iBowl และสามารถทิ้งข้อความได้ที่เว็บบอร์ดของเราที่ ibowl club dot com the next step of bowling communities และ jojo สามร้อย dot com เว็บไซต์ขายอุปกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามลาก่อนครับ